ได้หรือเปล่า สบายดีพี่น้องว่าอยู่สุขคนเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องของสาวอนคนบ้านนอกคือเก่าเนาะ วันนี้กับบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอ้ำฝนตกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง เบิ่งข้างหลังนั่นคือน้ำ น้ำท่วมนาพี่น้องว่าสิได้ดำนาคักๆว่าได้ดำจ้อยน้ำท่วมนา แต่ว่ามื้อนี้ก็ เป็นมื้องามยามดีอีกมื้อหนึงสาวอนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการลงไร่ลงนา ก่อนสิลงไร่ลงนาของชาวนานี่ต้องเฮ็ดหยังก่อน เดี๋ยวสาวโอนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลย
รถเข้าไปพี่
ไปเลย
บ่ได้ดำแล้วว่าจะได้ดำให้โค้งมันนี่ อยากมันวิทย์ให้ไงคุณดอก โง่ดำ
เบิ่งพี่น้องพะเดี๋ยวสาวโอนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบ่อนที่ เฮาเคยปักแต่แหก ปีนี้ มันหายไปใส่ เออชมทะเลน้อยเลยอันนี้
ถ่วงพักถ่วงให้
โอ้พักยับได้นะนี่มันตกน้อย ทะเลน้อยพี่น้องทะเลน้อยทะเลน้อย ทะเลน้อยบ้านเฮาพี่น้อง เอ้ย เป็นความดีใจของชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเลยว่าบ่อนที่เฮาเคยปักแต่แห้งนี่มันหายไปใส่ปีนี้
โอ้โห
ไปกับน้ำแล้วหรือยัง
กันตกข้างหน้า
ปีนี้ฝนตกแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยจะน้ำท่วมหน้าข่อย แทนแทนแทน
โอ้ พี่ไม่ปักพี่
นี่ก็คือ
เช้าไม่ตอกพี่
บ่อนที่เฮาเคยปักตะแหกแต่ ปีนี้น้ำได้ท่วมพี่น้อง ปีนี้น้ำได้ท่วมก็เลย ได้พ้อกับความยุ่งยากว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ปักตาแหก แล้วจึงสิได้ดำนา นี่คือบรรยากาศบ้านนาข่อยพี่น้องบรรยากาศนาข่อย แต่ว่านาคนอื่นสิบ่แบบนี้เด้อพี่น้องเพราะว่านาข่อยมีผายใหญ่ มีผายใหญ่ก็เลยเฮ็ดให้น้ำอังก็เลยน้ำก็เลยเกิดน้ำท่วมฉับพลัน เดี๋ยว สาวโอนสิพาพี่พาน้องปักตะแหกกันเลยเนาะว่า สิปักได้จังใด นี่ก็คือเครื่องที่เราสิเตรียมไปปักตะแหกพี่น้อง เราก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ไปเบิ่งวิธีปักกันเลย
กูเดินใช่
ปักตะแหกกันพี่น้องปักตะแหก
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะรีบไปเสียคนอะไรนะนะ ตกน้ำก็ร้อยไปได้เด็กนะ
พี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เอาไปตองมาห้องนะเฮ้ย
สาวไร่สาวนาบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเล่นลิ้น ปีนี้น้ำหลายก็แต่เก้าได้แต่เก้าดำหน้าแล้วน้ำจึงมาอัง
โอ้ยจะไปใช้เนี่ยคือปั่นเขา
ปีนี้ก็จะมีกะ มีความยากลำบากในน้อยนึงเนาะในการปักตะแหก
เอามาเตรียมมา
นี่พี่น้อง เข้าแล้ว แต่ว่าหน้าบางคนกับหน้าบางเจ้าเขาสิมีการฆ่าไก่ได้พี่น้องแต่ว่าหน้านี่บ่มีง่ายๆแบบ มีซ้ำนี่ก็ ปักได้ สิทอดมาแต่ พ่อแต่แม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ที่ล้มเลย
มาแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายพุ่นแหละ ในการปักตะแหกนี่ก็ได้
เคลียร์เบิ้ลละ
อย่าจับมัน ยังนี่ดอก ตัวนี้มันห้อยน้ำใช่ไหมนี่
เอ๊ะ
เอ้าว่าอยู่บังล้มบังล้มมันห้อยน้ำบาน
เถอะอ๋อออกไปยังคะ
พอแล้ว
อ๋อ
เออ
ไป
นี่คือเขาก็เฮ็ด
บริษัทก็ทำบัตร
การที่เขาปักกกแห่นี่ก็คือ
เฮ้ยก็เข้ามา
บอกส่งข่าวส่งข่าว พี่ให้พี่หน้า ว่าเฮาหอดยามให้ยามหน้าแล้วก็ได้สิมีการลงดำให้ดำนา ก็เลยให้เพิ่นกุ้มกวมลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งให้ในนา เฮ็ดให้เฮ็ดนาก็ให้ได้ข้าวหลายๆ